พี่ขอเปิดศึกใหม่ คราวนี้ อยากฟังบ้างว่าในมุมมองที่เราเห็นจากการที่เราเข้า VMworld อะครับ เราเห็นวิสัยทัศน์อะไรบ้างของ VMworld ที่ดูน่าสนใจบ้าง สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันกับ C THRU นะครับ พวกเราไปเก็บรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่อง VMworld สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเพิ่งจัดเมื่อวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด นี่เองครับ เพราะฉะนั้นสดๆ ร้อนๆ เลยครับที่เรารวบรวมมาให้ฟัง พี่ลิวจอยงาน VMworld ปีนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็เป็นปีที่ VMware เนี่ยผมว่ากลายเป็นบริษัทที่ทำสินค้าในด้าน developer มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือบอกว่า session solution keynote อันแรกเนี่ยกลายเป็นด้าน developer ด้วยซ้ำไปนะครับทำให้รู้สึกว่าเอ้ยอย่างผมเองเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยครับรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ย VMware เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ไกลตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ infra เป็นส่วนใหญ่นะครับช่วงหลังเนี่ยก็บอกว่าบริษัทนี้กลายเป็นกลายเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้ผมจะเป็น developer ก็ตาม
ไม่ได้ละอันนี้เราเห็นไม่ตรงกันละงั้นวันนี้เราต้องทำศึกกันสักหน่อยละพี่ริวผมไม่ยอมพี่ริวนะ
นะครับ
เราตั้งเกมกันดีกว่า ถกเถียงกันในมุมมองในประเด็นเลยนะว่า ในงาน VMworld เนี่ย ถ้าเอาหนึ่งประโยคที่รู้สึกว่าเนี่ยประโยคเนี่ยมันโดนใจที่สุดในมุมมองพี่ริวเนี่ย มันคืออะไรมา battle กันดีกว่าครับ
ตัวผมเองเนี่ยเท่าที่ฟังดู Solution Keynote เนี่ยครับก็คือประโยคที่ผมรู้สึกว่า VMware เนี่ยแสดงความสำคัญที่สุดก็คือบอกว่าเอ้ย Ajay Patel เนี่ยครับในงานเนี่ยก็คือพูดว่า developer are the lifeblood of your business นะครับก็คือว่าการพัฒนาเนี่ยเป็นเส้นเลือดเลยนะครับในองค์กรนะครับซึ่งผมว่าในยุค Digital Transformation ในตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นแนวทางชัดเจนนะครับว่าองค์กรเนี่ยขับเคลื่อนด้วยแอปนะครับขับเคลื่อนด้วยโค้ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเริ่มเห็นนะครับแนวทางว่าองค์กรเนี่ยจะให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าคุณทำงานกับนักพัฒนาได้ดีแค่ไหน
เฮ้ยประโยคนี้พี่ขอเถียงพี่ริวเลยนะ เพราะว่าเป็นประโยคนึงครับ ซึ่งพูดโดย ซี อี โอ ของ VMware เลยนะ ซี อี โอ ของ VMware เนี่ยพูดบอกว่า multi cloud is at the center of gravity for everything that we do นั่นแปลว่า ซี อี โอ เองเนี่ยให้ความสำคัญให้ทิศทางที่ชัดเจนนะว่าทุกอย่างที่ VMware ทำเนี่ยนะครับจุดศูนย์กลางหรือแกนกลางหลักของการทำงานของ VMware เนี่ยมันกลายเป็น multi cloud ซึ่งเราก็เห็นภาพอยู่ว่าถ้าดูทิศทางของเทคโนโลยีที่มันขับเคลื่อนที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มจากการ move ไปสู่ private cloud แล้วเราก็บอกว่าเอ้ย private cloud เนี่ยมันมันไม่ตอบโจทย์ความเร็วของธุรกิจที่มันเกิดขึ้น โลกก็พัฒนาไปสู่การที่จะต้อง move application บางส่วนเนี่ยขึ้นไปอยู่บน single cloud ซึ่ง ซี อี โอ ของ VMware เนี่ยเรียกเขาใช้ศัพท์ว่า mono cloud เสร็จแล้วเขาก็ให้ความเห็นอีกบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันวิ่งเร็วเหลือเกิน แล้ว cloud แต่ละ cloud เนี่ยแต่ละอันเนี่ยต่างคนต่างมีจุดเด่น มีประเด็นที่น่าสนใจในแต่ละ cloud ต่างกันไป เพราะฉะนั้นโลกก็เลย shift อีกครั้งหนึ่งไปสู่โลกของสิ่งที่เรียกว่า multi cloud แล้ว VMware ก็ให้ความสำคัญกับ
อันนี้ผมว่าโต้แย้งกับที่จุดนิดนึงนะครับนะครับว่าเวลา multi cloud เนี่ยที่เขาพูดเนี่ยว่าเขาพยายามองค์กรเนี่ยไปใช้อย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดจากแต่ละ cloud เนี่ยครับว่าในแง่หนึ่งแล้วความเป็น dev ของผมเนี่ยครับก็จะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนที่มันผลักดันพวกนี้เนี่ยนอกจากในแง่การบริหาร infra เนี่ยครับที่บอกว่า infra อยากผูกกับเจ้าใดเจ้าหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะมีความบอกว่าก็ dev อยากได้ เอ พี ไอ ตัวนั้นบน cloud นี้เพราะฉะนั้นแล้ว infra เนี่ยก็แบบโอเคมันก็ต้องยอมให้เขาใช้ cloud นั้นเพราะว่า dev เลือกอะไร
เออจริงๆแล้วก็จะคิดตามพี่ริวนะ ในส่วนของการที่มันซ่อนอยู่ของความเปลี่ยนแปลงของ Infrastructure ที่มันเดินทางไปอะครับ จริงๆมันก็ล้อไปตามทิศทางแอปพลิเคชันที่มันเปลี่ยนไปนะ เขาบอกว่าตอนที่เราอยู่บน On-Prem นะครับ ตัวแอปเราเขาใช้คำว่า Core Enterprise App ก็จะเป็นแอปในรูปแบบเดิมๆที่เรารู้จัก เสร็จแล้ววันหนึ่งพอเราย้าย Infrastructure ขึ้นไปอยู่บน Cloud เราก็จะกลายเป็น Cloud Native Application แถมวันนี้ผมยังได้ยินศัพท์ใหม่อีกนะพี่ริวเขาเรียกว่า Edge Native Application แปลว่ามันจะมีวิธีการพัฒนาวิธีคิดแบบใหม่ๆ ตัวแอปพลิเคชันในรูปแบบใหม่ที่ไปอยู่ที่ Edge ที่ไปอยู่ใกล้ผู้ใช้ไปอยู่ใกล้ Endpoint ซึ่งบางทีเราก็อาจจะไม่ได้รวมถึงผู้ใช้ก็ได้อาจจะเป็นเซนเซอร์หรือ device ที่เป็นอุปกรณ์ ไอ โอ ที พวกนั้น แล้วแอปพวกนี้จะไปอยู่ในใกล้ๆอุปกรณ์พวกนั้น แล้วเขาเรียกมันว่า Edge Native Application ด้วยนะ
ในพวกกลุ่ม Edge เนี่ยครับผมเห็นในช่วงหลังเนี่ยองค์กรจำนวนมากเนี่ยเขาแทบจะพาสิ่งที่คล้ายๆ cloud นะครับ ไปอยู่ที่ Edge กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเริ่มเห็นแล้วว่าอย่าง VMware รอบนี้เนี่ยผมก็เห็นว่าเขามีแบบที่พาว่าไปลองที่เหมือน cloud คล้ายๆ cloud เลยแต่ว่าอาจจะอยู่เป็น node เดียวเลยก็ตามดีนะแต่ว่า control เหมือนกัน development คล้ายๆกันนะครับอาจจะมีพวก Kubernetes ให้
อืม
ในนี้ developer เนี่ยมองเห็น เอ พี ไอ เนี่ยเป็น เอ พี ไอ อันเดียวกันนะครับแต่ว่า
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วเขาเรียกว่า VMware Edge Compute Stack อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเราอยากได้ infra ที่ดี อยากได้ infra ที่มีการจัดการที่ไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องเครื่องเดียวเราไปวางไว้เองเราทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าเราจะกลับใน cloud ไม่ว่าจะในองค์กรหรือว่าในที่ก็ตามแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยด้วยเทคโนโลยีพวกนี้นะครับเราทำให้เราบอกว่าทีม infra เนี่ยสามารถมาจัดการ infra ในใน Edge ของเราได้ด้วย
ที่ว่ามุมมองของเราต่างกันตามทิศทางของการทำงานที่เราโตมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ แต่ว่าไอ้มุมมองทั้งสองมุมมองเนี่ยในสิ่งที่เราเห็นใน VMworld เองเนี่ยมันก็สอดคล้องแล้วก็เดินทางไปด้วยกันช่วยกันขับเคลื่อนธุรกิจของลูกค้าเราไปได้เหมือนกันงั้นพี่ขอเปิดศึกใหม่ คราวนี้ อยากฟังบ้างว่าในมุมมองที่เราเห็นจากการที่เราเข้า VMworld อะครับเราเห็นวิสัยทัศน์อะไรบ้างของ VMworld ที่ดู น่าสนใจบ้างที่เรารู้สึกว่าถึงขั้นที่ต้องให้สอง Chief ของ เอ็ม เอฟ อี ซี เนี่ยรู้สึกได้ว่ามันน่าสนใจจริงๆ พี่ก็ยังอยู่กับ Multi Cloud เหมือนเดิม ถ้าเราสังเกตบริบทที่ตัว VMware ให้ความสำคัญเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่กับ Multi Cloud ตลอดเวลา ถึงขั้นบอกว่า next chapter ของ VMware นะครับ ก็คือในบริบทต่อไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับ VMware ก้าวสู่ chapter ที่ สาม ของเขาเองแล้วเนี่ยเขาบอกว่า chapter แรกที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาเป็น lead ของตัว virtualization technology ซึ่งทุกคนยอมรับและทุกคนเห็นภาพใน chapter หนึ่งของเขาอย่างชัดเจน พอใน chapter ที่สองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็น leader ในมุมของ private cloud ทีนี้ next chapter ที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ที่เรากำลังจะอยู่กันใน next chapter ของ VMware เขาบอกว่าเขาจะเป็น multi cloud and application leader เลยนะครับพี่ลิวเพราะฉะนั้นในมุมมองพี่เนี่ยพี่ว่าธุรกิจที่กำลังจะขับเคลื่อนไปเนี่ย multi cloud เป็นมุมมองนึงครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะจับตามอง พี่ลิวว่าไงครับ
VMware เองเนี่ยก็ครองตลาดโดยเฉพาะคลาวด์ในองค์กรอยู่แล้วนะครับเขาเป็น position ที่ดีมากในการช่วยองค์กรในการพา workload ไปยังคลาวด์อื่นๆนะครับผมเห็นว่า VMware เนี่ยอย่างที่ quote ที่ผมยกมาครับก็คือเขาพยายามปรับตัวเองเนี่ยให้เป็นบริษัทที่ dev พูดถึงเขามากขึ้น เราจะเห็นว่าสินค้าหลายตัวเนี่ยโดยเฉพาะ Tanzu เนี่ยครับมันเริ่มใกล้ dev มาเรื่อยๆจะเริ่มมีการพูดถึงการจัดการ เอ พี ไอ ในองค์กรนะครับว่าองค์กรเนี่ย developer สามารถ publish เอ พี ไอ ในองค์กรกันเองเนี่ยเราเป็นแคตตาล็อกให้องค์กรเห็นโดยโดยทั่วกันได้นะครับ มีทำเรื่อง Service Mesh ทำเรื่อง template ของแอปพลิเคชันเพื่อทำ best practice ในการพัฒนาแอปด้วยนะครับ
ก็เสริมในส่วนของริ้วนะพี่ก็เห็นเหมือนกันนะว่าเขาให้ความสำคัญของตัวตัว developer มาก เพราะว่าเขาใช้คำนี้เลยเขาบอกว่าเขาว่าอยากจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเป็น consistent developer experience เลย คือเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะ เวลาที่ developer ไปทำงานกับ cloud ในแต่ละยี่ห้อครับ แต่ละ provider เนี่ย ตัว developer เองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ environment แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือของ cloud ในแบรนด์เหล่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่โอเค แล้วก็เป็นเรื่องที่ cloud มาช่วยขับเคลื่อน แต่ VMware เองก็พยายามนำเสนอในมุมของ developer ใหม่บอกว่า อย่างนี้ได้ไหมถ้า VMware มาช่วยให้ในทุก cloud อะครับ developer อยู่บน experience เดียวกันหมดเลย แล้วเขาก็ propose ตัวสิ่งที่พี่ลิวเล่าให้ฟังไปแล้วก็อันนี้เสริมในสิ่งที่เห็นมุมนี้เหมือนกันนะแต่พี่เห็นอีกมุมหนึ่งครับพี่ลิวเมื่อกี้เราเกริ่นไปบ้างแล้ว เราพูดถึง edge computing เราพูดถึง edge solution เราพูดถึง edge native application VMware เองก็เริ่มที่จะ introduce ตัว edge technology เนี่ยในมุมมองของ VMware มาเหมือนกัน อันหนึ่งที่เขาพูดได้น่าสนใจเลยเกี่ยวกับเรื่อง edge นะครับก็คือว่าคือเขามองว่า workload เนี่ยตอนนี้นะครับความต้องการในในโลกของธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยซึ่งตัวข้อมูลเองก็ตาม ตัวผู้ใช้เองก็ตาม มันถูกกระจายไปอยู่ตามมุมต่างๆ อาจจะถูกเร่งปฏิกิริยาหลักๆ ด้วย pandemic ด้วยโรคระบาดที่มันมีอยู่ตอนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมบางอย่าง สิ่งบางอย่างที่มันต้องการนะครับ มันต้องการประมวลผล real time ณที่ edge เลย ความเป็น real time เนี่ยจะทำไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันถูกมาประมวลผล center มันจะกลายเป็น near real time ไปแทน เพราะยิ่งไกลเท่าไหร่ก็ตาม latency มันยิ่งเยอะใช่ไหมครับพี่ลิว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะ shift หน่วยประมวลผลเนี่ยไปอยู่ใกล้ตัว endpoint ให้ได้มากที่สุดนั้นเขาบอกว่าเขามี solution ที่ตอบโจทย์เรื่องพวกนี้แน่ๆทั้งในมุมมองของแอปพลิเคชัน แล้วก็ในมุมมองของตัว infrastructure เขาถึงมี solution ที่เรียกว่า VMware Edge Compute Stack ออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งน่าอยากคุยเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าไม่ใช่ VMware คนเดียวที่พูดถึงเรื่องนี้ ถ้าเราไปสังเกตดู Vendor ผู้ผลิต อุตสาหกรรม ไอ ที ชั้นนำของโลกเนี่ยครับทุกคนต่างเริ่มพูดถึงเรื่องพวกนี้แล้วเหมือนกัน ก็เลยเป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็เป็นมุมมองที่ชวนจับตามองเหมือนกันพี่เรื่องมีประเด็นอะไรไหมครับ
การเข้ามาของ ไอ โอ ที เนี่ยครับมันก็ทำให้การ Edge Computing เนี่ยมันสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะผมว่า use case เนี่ยนอกจากเรื่อง latency แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องพื้นที่ห่างไกลบางที่เนี่ยลิงก์อาจจะไม่เหมาะสมกับการที่เราขนข้อมูลเยอะๆผมยกตัวอย่างอย่างเช่นกล้องวงจรปิดสมมตินะครับ stream ภาพโรงงานแห่งหนึ่งมีกล้องวงจรปิดทั้งยี่สิบตัวเราจะ stream ภาพกลับไปประมวลผลบนคลาวด์ทั้งหมดเนี่ยบางทีเราก็เฮ้ยมันไม่ไหวเหมือนกันนะอะไรเงี้ยการที่เราบอกว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วเรามี compute บางอย่างประมวลผลแล้วเอาผลลัพธ์ของมันเนี่ยขึ้นไปคลาวด์เนี่ยจะจะ make sense มากกว่านะครับ
ใช่นี่พี่ริวพูดถึงในมุมมองของ Network น่าสนใจมาก เพราะว่าตัว Edge Solution ของ VMware ครับไม่ได้มาเฉพาะ Compute Unit นะครับ ไม่ได้มาเฉพาะ Unit ที่เอาแอปพลิเคชันไป deploy ได้ทั้งในมุมมองของ Virtual Machine ซึ่งเป็น traditional application หรือในมุมมองของ Container VMware เองเนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆในเชิงของ เอส ดี แวน เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใน Edge Stack ของตัว VMware ครับมันมี เอส ดี แวน ติดมาด้วย เพราะฉะนั้นหมดความกังวลในมุมของ Network เช่นกันครับ เอาไปวางที่ Edge ปุ๊บเอาสายแลนเสียบปั๊บ เดี๋ยว config มันจะวิ่งตามคลาวด์ลงมาใช้งานได้เลย
พอบางทีพวกนี้เนี่ยพอเป็นอยู่ที่ Edge เนี่ยเราไม่คุมลิงก์ทั้งหมดการ control security ในลิงก์กลับไปยังศูนย์ข้อมูลก็เป็นเรื่องสำคัญ
อ่ะมามุมมองที่สองของพี่ริวบ้างครับ
อันนี้เนี่ยคงไม่ใช่มุมมองใหม่ในปีนี้นะครับผม VMware เนี่ยทำสินค้ากลุ่มนึงมานานแล้วก็คือการทำสินค้ากลุ่ม Remote Work นะครับเขามี Carbon Black นะครับมีพวก อี ดี อาร์ มานานแล้วแต่ว่าปีนี้ก็เน้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดู session การเปิดตัวเนี่ยครับ session ในหมวดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสามของงานช่วงต้นเลยทีเดียวนะครับแต่จุดที่เขาให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับอาจจะเป็นเพราะเรื่องของ pandemic ด้วยนะครับที่มีการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้นะครับ
พี่ริวบอกเป็นหนึ่งในสามงั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าสามอันเนี้ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างสามอันเนี้ย VMware ใช้คำว่าเป็นสาม core area ที่ VMware focus เรื่องแรกคือเรื่องของ Cloud Native Application ซึ่งเป็นเรื่องที่พี่ริวพูดในมุมแรกเลย เรื่องที่สองเนี่ย VMware focus ในเชิงของ Cloud Infrastructure หรือบิดมุมมองเป็นเรื่องของ Multi Cloud ที่เรากำลังคุยกันอยู่ กับอันสุดท้ายครับ VMware ใช้ศัพท์ว่าเป็น Secure Edge and Anywhere Workspace ก็คือมุมมองที่พี่ริวรู้สึกได้ว่าเฮ้ย VMware เองก็อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานาน แล้วก็เริ่มพูดถึงเริ่ม integrate ต่างๆเข้าหากัน น่าจะเป็น สี่ มุมมองจากพวกเรา สอง คนนะครับที่เราเห็นความเป็น VMworld ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คราวนี้เดี๋ยวเราชวนพี่ริว battle กันอีกหนึ่งประโยคหนึ่งวรรคทองที่น่าสนใจในงาน VMworld สองมุมมองที่สอง Chief จาก เอ็ม เอฟ อี ซี เนี่ยมองเห็นว่าเรื่องไหนเป็นประเด็นที่น่าสนใจ คราวนี้มาลงรายละเอียด เราเลือกกันคนละสามอันว่า ตัวเทคโนโลยีตัวไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังปุ๊บเราจำได้อยากที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เริ่มต้นจากพี่เลี้ยวก่อนเลยครับ
เรื่องตัวแรกนะครับเป็น VMware Cloud on เอ ดับเบิลยู เอส Outpost นะครับ Cloud เนี่ยเมื่อก่อนเราก็เป็นการเช่าใช้นะครับแล้วก็เป็นการเช่าใช้ใน infra ที่อยู่บน Cloud อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันมีงาน workload ที่มันควรจะอยู่กับเราจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องต่างๆนะครับเรื่อง latency นะครับหรือว่าบางทีก็คือเรื่องลิงก์นะครับแบบว่าอินเทอร์เน็ตข้ามประเทศขาดแล้วเรายังใช้งานต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีความกังวลเรื่องพวกนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วด้วยรูปแบบนี้เนี่ยเราก็ยังอยากให้แอปพลิเคชัน workload บางส่วนเนี่ยอยู่กับเรานะครับแต่ว่าองค์กรไม่อยากจัดการ infra พวกนี้เองแล้วนะครับการที่มันมี outpost หรือว่ามี cloud on premise ทั้งหลายแหละเนี่ยครับก็ทำให้องค์กรเนี่ย offload งานพวกนี้ออกไปได้นะครับโดยที่ไม่ต้องบริหารจัดการ infra เองนะครับแต่ว่ายังคงได้ latency ที่ดี
น่าสนใจครับในมุมพี่เลี้ยว ในมุมพี่นะ มุมมองเราคล้ายๆกันแต่พี่มองเรื่องตัวสิ่งที่เรียกว่าเป็น VMware Cloud แต่ไม่ใช่ในมุมมองการที่จะมี เอ ดับเบิลยู เอส Outpost นะครับ แต่มุมพี่เนี่ยพี่รู้สึกได้ว่าการที่มี VMware Cloud อะครับ มันจะกลายเป็น Single Solution ที่เราจะจัดการ Multi Cloud ได้ เพราะว่าตัว VMware Cloud Solution เองนะครับ VMware เองเนี่ยไป partner กับ Cloud ยักษ์ใหญ่แทบจะทั้งโลกเลยดีกว่านะครับ เอาที่น่าสนใจนะ เอ ดับเบิลยู เอส Alibaba Google Cloud ไอ บี เอ็ม Cloud Microsoft Azure Oracle Cloud ถ้าเราฟังดูเนี่ยมันคือ Big Name แทบจะควบคุมทั้งโลกแล้วนะ แล้วเขาเคลมเลยครับว่าสิ่งที่เอ่ยไปนะครับ Cloud Provider ทั้งหลายเนี่ยมีอยู่ ร้อย region ให้ลูกค้าเลือกใช้ ที่เราสามารถที่จะ deploy ตัว VMware Cloud Solution ไปได้ เราสามารถ deploy ตัว VMware Cloud Solution เนี่ยไปตามมุมต่างๆของโลกได้ ซึ่งกลับกลายเป็นว่าเราจะมี VMware Cluster เนี่ยทั่วโลกเลยให้เราบริหารจัดการจากที่เดียวด้วยรูปแบบเดียวที่เราจะบริหารจัดการ อันนี้ก็เป็นอันที่รู้สึกว่าถ้าเราในฐานะแอดมินนะ เราก็คงพ้นภาระ หรือว่าลด workload ในการทำงานลงไป เพราะว่ามันจะมีเหลืออยู่เทคโนโลยีเดียวที่เราต้องเรียนรู้ก็คือตัว VMware Cloud Technology เราจะบริหารจัดการมาจากคอนโซลอยู่ผืนเดียวที่เราจะจัดการมัน อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าถ้าเราเป็นแอดมินที่เรามีโอกาสได้ดูองค์กรใหญ่ๆที่เป็น worldwide organization VMware Cloud ก็คง ถูกหยิบยกมาตอบโจทย์ขององค์กรขนาดใหญ่ ประมาณนี้ครับ หรือว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่า workload ยืดหยุ่นเหลือเกิน วันนี้ workload ธรรมดาเราอาจจะรันอยู่บน private cloud ของเราอยู่ในออฟฟิศเรา วันดีคืนดีบอกว่ามีแคมเปญพิเศษ มีงานพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาในช่วงสั้นๆ สองสาม เดือนที่ผ่านมา เราแค่ stretch ตัว VMware Cloud เราแล้วก็ไปเปิด VMware Cloud ชุดใหม่บน Public Cloud สักที่หนึ่ง แล้วเราก็บริหารจัดการมันได้ทั้งสองที่จะจัดการ workload ไปไปมามากับสองคลัสเตอร์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วเราก็ไปเรียนรู้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เออพี่ว่ามันน่าสนใจนะเบอร์สองครับพี่เลี้ยวเลือกตัวไหนมา
ที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับก็คือ Tanzu Community Edition นะครับ อันนี้เป็นตัวฟรีนะครับ VMware เนี่ยผลักดัน Tanzu มานานแล้วนะครับ ที่เป็น Kubernetes Distro ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าในแง่ Dev เนี่ย โดยทั่วไปเนี่ย ไม่ว่าสินค้า Enterprise ตัวไหนก็ตามเนี่ยเข้าใจว่าทุกแทบทุกตัวเนี่ยมี Developer Edition เนี่ยให้ทดสอบอยู่ก่อนแล้วนะครับ คุณสามารถไปขอ trial ได้นะครับ แต่ว่าในแง่ของ Dev เนี่ยครับ การที่มันดาวน์โหลดจากเว็บไม่ได้เนี่ยมันน่าหงุดหงิดใจ ต้องเมลไปขอ license trial มาใช้อะไรเงี้ยครับ มันเป็นความหงุดหงิดใจอยู่ในตัวนะครับ มันทำให้รอบนี้เนี่ยก็คือ VMware เนี่ยเขาเอาใจมากๆนะครับ ก็คือว่าคนอยาก trial เนี่ยมันไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรละคุณลองเลยนะครับ แล้วถ้า work เนี่ยจะ trial กับตัว edition ที่เป็น commercial เนี่ยก็ว่ากันอีกทีนึงอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ผมว่า VMware ก็เอาใจ dev มากเรื่อยๆ
อ่ะโอเค ตัวที่สองในมุมพี่บ้าง คือวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยหนีไม่พ้นโลกของ เอ ไอ เอ็ม แอล Artificial Intelligence Machine Learning ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่า workload พวกนี้เนี่ยมันต้องการ จี พี ยู ในการ compute ใช่ไหมซึ่งการที่ไปอยู่ในโลกของ virtualization เนี่ยมันก็เป็นข้อจำกัดว่าอ้าวแล้วเราจะเอา จี พี ยู จากไหน เพราะว่าถ้าเป็น bare metal ใช่ไหมเราก็ซื้อไอ้การ์ดจอมาเสียบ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 แล้ว solution พวกนี้มันก็ทำงานได้ ใน VMworld ครั้งนี้ครับ VMware announce เลยครับ บอกว่าเป็น เอ ไอ Ready Enterprise Platform ก็คือ VMware เนี่ยไปทำงานร่วมกับ NVIDIA เราก็ทราบอยู่แล้วครับเป็นเจ้าพ่อ จี พี ยู อยู่แล้ว สิ่งที่ VMware ประกาศเลยคือว่าบน เอ ไอ Ready Enterprise Platform เนี่ยเราจะสามารถ run workload จำพวกที่ต้องการ จี พี ยู ในการใช้งานพวก เอ ไอ เอ็ม แอล หรือ workload บางอย่าง แอปบางอย่างที่ต้องการเรื่องพวกนี้ ถามว่าเขาทำยังไง ปรากฏว่าวันนี้เองนะครับเขาเอา virtualization technology ที่เคยอยู่บน ซี พี ยู ไปอยู่บน จี พี ยู ได้แล้ว ซึ่งเขาทำงานร่วมกับ NVIDIA เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าตื่นเต้นนะว่า virtualization มัน move ไปสู่อีกขั้นหนึ่งแล้ว โอเคครับ นั่นคืออันที่สองที่พี่มอง
คนใช้คลาวด์เนี่ยครับวันนี้เราอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วว่าเวลาเราเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแล้วเราก็สามารถเลือก add การ์ดจอได้ ซึ่งในแง่ขององค์กรเนี่ยเราซื้อเครื่องเข้ามาเครื่องหนึ่งใหญ่ๆนะครับที่มี จี พี ยู อยู่สักแปดใบอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีการที่เราจัดการพวกนี้ไม่ได้เนี่ยมีแอปต้องการใช้การ์ดจออยู่สักสิบแอปนะครับเราก็ซื้อมาบวกกันทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากนะครับมันก็เหมือนการจากการ consolidate ซี พี ยู เมื่อก่อนเนี่ยครับก็คือจากการที่เรามี bare metal เราต้องมีเครื่อง dedicate ทุกอย่างเนี่ยเราก็รวมเหมือนเข้ามาอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวได้
ใช่ เราก็อาจสันนิษฐานได้ว่าเวลาในการใช้สิ่งเหล่านี้มันอาจจะต่างกันไป บางคนใช้ตอนกลางวัน บางคนใช้แค่หนึ่งชั่วโมง แต่ต้องการปริมาณมหาศาล มันก็เลยออกมาตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้
ตัวโหลดแต่ละช่วงเวลาไม่เท่ากันก็ยืดหยุ่นหดได้อ่าเครื่องนี้เบาลงก็ลดการ์ดจอลงเหลือสักใบหนึ่งไหมอะไรเงี้ย
ใช่แอบกระซิบการ์ดจอแพงมากด้วยนะช่วงนี้นะ <laughs> เอาตัวตัวที่สามมาละพี่ริว
ตัวที่สามที่ผมเห็นนะครับก็คือ Tanzu Mission Control นะครับ ที เอ็ม ซี นะครับเขาบอกว่าด้วยความที่ dev เนี่ยชอบใช้ Kubernetes อยู่แล้วนะครับใช้กันหลายยี่ห้อนะครับใช้กันทุกที่เลยนะครับปรากฏว่า Infra เนี่ยคุมไม่ได้นะครับใครเปิดใครเข้าอันไหน Tanzu ตัวนี้เนี่ยก็จะไปช่วยในการดึงระบบ ไอ ที Infra เนี่ยให้กลับมาอยู่ในการควบคุมอีกที
น่าสนใจมากเพราะว่าหนึ่งในความสามารถของ ที เอ็ม ซี Tanzu Mission Control เนี่ยเขาสามารถทำ Network Policy ได้ นั่นแปลว่าตัวแอปพลิเคชันก็จะปลอดภัยมากขึ้นโดยที่ Developer ไม่ต้องไปปวดหัวกับการเขียน YAML ยาวๆ เพื่อควบคุม Security ให้กับแอปพลิเคชัน นี่ลืมเราเรื่อง Starter เขา
อย่างตัว Tanzu Mission Control เนี่ยครับที่เขาเปิดตัวในงานนี้คือบอกว่าเขาจะมีเวอร์ชันฟรีให้
เขาเรียกว่า Starter ป่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่ง ใช่ครับเราเรียกว่า Starter ซึ่งเป็น Cloud Service บน VMware นะครับก็น่าลองดูครับผมว่าผมจะไปลอง submit ขอ request เหมือนกันว่าตอนนี้จะเป็นทดสอบวงปิด
เห็นแว่วๆว่าประมาณ คิว หนึ่ง ปีหน้าป่ะประมาณต้นต้นปีนะ
ครับ ในงานคือเขาประกาศว่าจะเริ่มให้ใช้คิวนี้
มาประเด็นที่พี่สนใจบ้าง อีกอันหนึ่งที่ถ้าไม่พูดนี่คงไม่ได้เลย สิ่งที่เรียกว่า VMware Anywhere Workspace ก็บอกว่าเวลานี้ต้องไปอ้างอิงถึงโควิด สิบเก้า อีกแหละ ว่าทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไป เขาบอกว่า distributed the world เนี่ยมันเกิดขึ้น พนักงานเองเนี่ยก็ถูกกระจายออกไปแทนที่จะอยู่ในออฟฟิศ Information มันก็ถูกกระจายออกไป แอปพลิเคชันมันก็ถูกกระจายออกไปหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะ control อย่างไร เรื่องของ Security เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ แล้วมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นถ้าเราพูดถึงตัว Security กับผู้ใช้ มันคือตาชั่งอันนึงครับ ซึ่งมันคือตาชั่งที่มันขยับอย่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราให้ความสำคัญกับ Security มาก เท่าไหร่ก็ตาม ความสะดวกสบายในการใช้ของ User เนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากใช้ตัวแอปพลิเคชันหรือ solution พวกนี้ก็ได้ แต่ทีม Security บอกไม่ได้เขาต้องยกระดับ Security ไป หรือว่าเราบอกว่าเราจะดูแลตัวพนักงานดูแล employee experience หรือ user experience โดยการลดระดับความสำคัญของเรื่องของ Security ลงไป องค์กรก็จะเกิดความเสี่ยงเกิดขึ้น ไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่หลาย ๆ องค์กรต้องเลือก VMware ก็ต้องตบเข่าฉาดเลยนะบอกว่า ถ้าสำหรับ VMware Solution ไม่ต้องเลือก เพราะ Solution ที่พี่กำลังพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือตัว VMware Anywhere Workspace เนี่ยเขาไปรวบรวมเอา VMware Solution สาม ตัว ตัวหนึ่งคือ VMware Workspace วัน นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ VMware Carbon Black แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว VMware SASE ครับ Secure Access Secure Edge ซึ่ง สาม ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของตัว Workspace ในการทำงาน เราไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เรามั่นใจได้ว่าเราเราจะมี Workspace เราจะมีคอมพิวเตอร์ใช้ในการทำงานแน่ เรามี Carbon Black ซึ่งเป็น อี ดี อาร์ ซึ่งเป็น Endpoint ในการดูแลเรื่อง Security ให้นั้นปลอดภัยสบายใจได้ ไอ ที ก็ไร้ความกังวล ไอ ที ก็สามารถมี visibility ในเรื่องของ Cyber Security ได้ เพราะมี Carbon Black ช่วยดูแลเรื่องพวกนี้อยู่ คราวนี้เป็นเรื่อง Connection บ้าง ก็จะเป็นตัว Secure Access Secure Edge หรือตัว SASE เนี่ยนะครับ ช่วยในการจัดการเรื่อง Connection เรื่องพวกนี้ให้ เพราะฉะนั้น VMware ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเลือก VMware สามารถดูแลได้ทั้ง Employee Experience หรือ User Experience และในเรื่องของ Cyber Security เรื่องของ Secure Data เนี่ยได้ไปพร้อมๆกัน เออ โดนใจคนวงการ Security อย่างเราเหลือเกิน ที่เราจะสามารถจะทำให้ตัว User Experience เนี่ยประทับใจได้โดยที่เรายังสามารถคงรักษาระดับมาตรฐานในเชิงของ Cyber Security ไว้ได้ นี่คือประเด็นหนึ่งวรรคทองหนึ่งประโยคที่เราสองซีเนี่ยประทับใจ สองมุมมองที่เกิดขึ้นจากงาน VMworld และสามเทคโนโลยีที่โดนใจพวกเราจริงๆ วันนี้คงประมาณนี้ครับ พี่ลิ่วมีอะไรเสริมก่อนที่จะจบ session นี้ไปไหม
ว่าในปีนี้เนี่ยก็ VMware เนี่ยกำลัง transform ตัวเองนะเขาเข้ามาในสู่โลก Open Source มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราสามารถจับต้องได้ในแง่ของ Dev เนี่ยเราอาจจะเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ VMware เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเลย
ในมุมมองที่พี่ลิ่วเห็นว่าความสำคัญของ VMware ที่มองเรื่อง Dev เนี่ยมีมากขึ้น แต่ในมุมพี่ในเชิงของ Infrastructure ซึ่งเขาแข็งแกร่งอยู่แล้ว เขาก็ยังคงความแข็งแกร่งเขาอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่ไปไหน ยังอยู่กับเรื่องของ Infrastructure อยู่ VMware สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่น่าจับตามองจริงๆครับ สำหรับวันนี้เราคงจบเรื่อง VMworld สองพันยี่สิบเอ็ด กันประมาณนี้นะครับ มีประเด็นไหนที่เราตกไปเราขาดไปหรือว่าเอ๊ะไปได้ยินมาแล้วอยากให้เราเล่าให้ฟังบอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ติดตามพวกเราได้จากช่องทางไหนบ้างครับพี่หลิว
Facebook นะครับ C THRU นะครับหรือว่า YouTube นะครับ C THRU Channel ครับ ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ